สวัสดีครับ พบกับรายการ Some Good Things นะครับ ผมลาสพีชวัตรอิ่มพรหม Trusted Advisor จากบริษัท IFCG ครับ เกี่ยวกับกระบวนการการสร้างความมั่งคั่งนะครับ มีคำถามเข้ามานะครับ ว่าคำว่ารวยกับคำว่ามั่งคั่งเนี่ยต่างกันยังไงนะครับคำว่ารวยเนี่ยก็คือการมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สิน แต่ไม่ได้แปลว่ามีความมั่นคง แต่คำว่ามั่งคั่งเนี่ยคือมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สิน และมีความมั่นคงด้วย คำว่ามั่งคั่งเนี่ยครับก็คือการมีอิสรภาพทางการเงิน จะทำให้เรามีไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตได้ตามที่เราต้องการ โดยที่เราไม่ต้องทำงานหรือหารายได้ทางอื่นเพิ่มขึ้นมานะครับผมจะมาเล่าให้ฟังว่า4กระบวนการของการสร้างความมั่งคั่งเนี่ยคืออะไรหนึ่งเลยก็คือ wealth creation 2 คือ wealth protection 3 คือ wealth accumulation 4 คือ wealth distribution ครับวันนี้ผมจะมาลงลึกในข้อ 2 ก็คือเรื่องของ wealth protection ให้ฟังครับผม Wealth Protection นะครับก็คือการปกป้องความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่เราไม่คาดคิด และส่งผลกระทบต่อ Wealth ของเรานะครับจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทให้ฟังกันชัดๆก็คือ 1. สิ่งที่มีชีวิต 2 นะครับก็คือสิ่งที่ไม่มีชีวิต สิ่งที่มีชีวิตก็เปรียบเสมือนตัวของเราเอง ตัวของเราเองเนี่ยมีความเสี่ยงด้านของสุขภาพ เมื่อมีปัญหาทางสุขภาพแล้วเนี่ยทำให้ต้องมีค่ารักษาพยาบาลนะครับผมจะเปรียบเทียบให้ฟังง่าย ๆ ก็คือเปรียบเสมือนตัวของเราเองเนี่ยครับคือขวดน้ำ wealth ของเราที่เพิ่มขึ้นมาเปรียบเสมือนน้ำในขวด Wealth Protection เนี่ยครับเปรียบเสมือนเป็นฝาขวดน้ำที่เอาไว้อุดรอยรั่ว เวลาที่มีอะไรมากระทบกระเทือนกับขวดน้ำหรือขวดน้ำล้มลงเนี่ยทำให้ปริมาณน้ำในขวดยังคงเหลืออยู่เท่าเดิมครับมี case study นะครับที่เข้ามาปรึกษาเรื่องของวางแผนสุขภาพ แต่เกิดปัญหาทางด้านสุขภาพขึ้นมาก่อนที่จะทำเนี่ยทำให้บริษัทประกันเนี่ยไม่สามารถให้ความคุ้มครองในโรคที่เป็นมาก่อนได้ประเภทที่2นะครับก็คือสิ่งที่ไม่มีชีวิต แต่ว่ามีมูลค่าสูงที่เราจำเป็นจะต้องตามไปปกป้องนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ ก็คือรถยนต์หรือว่าบ้านครับผม พอยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็จะมีการพัฒนาของเทคโนโลยีต่างๆ ที่เพิ่มมากขึ้น มีเรื่องของค่าเงินเฟ้อทำให้เรามีค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเราสูงขึ้น แต่ถ้าเรามีวินัยมีการจัดการกับความเสี่ยงได้อย่างถูกต้องถูกวิธีเนี่ยก็จะทำให้เราเข้าใกล้อิสรภาพทางการเงินมากยิ่งขึ้นเช่นกันครับ สรุปแล้วคือเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะฉะนั้นในวันที่ดีที่สุดที่เราจะวางแผนการเงินเนี่ยคือวันที่เราแข็งแรงที่สุดเช่นกัน เป้าหมายทางการเงินของเราจะสำเร็จได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับตัวของเราเอง ฉะนั้นใช้เงินอย่างคุ้มค่า เก็บเงินให้ถูกที่กระจายความเสี่ยงของคุณที่มี แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นแน่นอนครับ และสำหรับผู้ที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับ เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้ทุกคนที่ต้องการเริ่มต้นวางแผนทางการเงิน มีโอกาสได้ปรึกษากับ Advisor ของบริษัท IFCG ได้ฟรี โดยที่ท่านกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ หากท่านใดยังไม่มี Advisor ส่วนตัวดูแลนะครับ สามารถติดต่อได้ทางเพจของ IFCG โดยตรงหรือ Inbox เข้ามาได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่กับรายการ Some Good Things สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ